JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน ทีนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูแพมนะคะ จะมาสอนในรายวิชาเหมือนเดิมเลย วิทยาการคำนวณหรือว่าคอมพิวเตอร์ โดยก่อนอื่นนะคะ เด็กๆเรานะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะครูแพมจะสอนในเรื่องของการออกแบบ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเด็กๆได้ลองอะไรได้ลองทำ mind mapping ไปแล้วใช่ไหมคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าอินโฟกราฟิกคืออะไร แล้วครูแพมก็ได้อธิบายไปแล้วว่าอินโฟกราฟิกคืออะไร มีรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เราเรียนไปแล้ว แล้วครูแพมก็ให้เด็กๆทำ mind mapping ไปใช่ไหม โดยเดี๋ยวครูแพมจะทบทวนก่อนนะคะเด็กๆไปดูเลยว่าเนื้อหาครั้งที่แล้วมีอะไรบ้างครูแพมทบทวนให้ก่อนแล้วเรานะคะ จะไปออกแบบกันนะคะ จาก mind mapping ที่เราทำในครั้งที่แล้ว เอามาออกแบบในครั้งนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะไป ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมาดูอย่างที่ครูแพมบอกว่าการสร้างอินโฟกราฟิกเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการสร้างใช่ไหมคะ กระบวนการแรกขั้นตอนแรกเลยคือเด็กๆจะต้องทำความเข้าใจจุดประสงค์ในการทำก่อน อันนี้ครูแพมทบทวนให้นะ เด็กๆจะต้องทำความเข้าใจจุดประสงค์ในการทำก่อน โดยจุดประสงค์คือเราต้องการสื่อถึงอะไร ต้องการเผยแพร่ให้ใครฟัง ต้องการเน้นกลุ่มไหน ก็จะมีกลุ่มเด็ก กลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มวัยรุ่น หรือกลุ่มวัยชราอย่างเช่นถ้าครูแพมบอกว่าเรื่องการดื่มนม เราก็จะเน้นไปทางกลุ่มเด็กใช่ไหม จุดประสงค์คือต้องการให้เด็กมีการเจริญเติบโตที่ดีใช่ไหมคะ ร่างกายแข็งแรงมีแคลเซียม ก็จะเน้นในเรื่องการดื่มนมของเด็ก ถ้าครูแพมพูดในเรื่องของมะเร็งก็จะเน้นถึงเรื่องของวัยกลางคนใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นพ่อแม่เราอะไรประมาณนี้ ถ้าครูแพมเน้นในเรื่องของอารมณ์ สิ่งเร้านะคะ หรือว่า ภัยนะคะ ภัยจากการเล่นโซเชียลเนี่ย อันนี้เราก็เน้นได้ทุกกลุ่ม ทำไมเราต้องถึงทำเรื่องนี้ เพราะอะไร นะคะ หรือบางคนเน้นในเรื่องของการทำอาหาร เราทำอาหารเป็นใช่ไหม เราก็จะเน้นในเรื่องของการทำอาหาร เช่นครูแพมยกตัวอย่างการทำสปาเกตตี้ จุดประสงค์เพื่อต้องการให้ความรู้คนที่เขาไม่รู้ พอเราเข้าใจทำความเข้าใจจุดประสงค์แล้วว่าเราจะต้องการสื่อถึงอะไร เด็กๆก็ต้องมากำหนดหัวข้อ อย่างเช่นครูแพมต้องการทำเรื่องสปาเกตตี้ อ้าว สปาเกตตี้มีตั้งหลายแบบ มีสปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ผัดขี้เมา สปาเกตตี้เห็ด เยอะแยะมากมาย ซุปครีมก็มี ดังนั้นเราก็ต้องมากำหนดหัวข้อว่าเราจะทำเรื่องอะไร เช่นครูแพมต้องการทำเรื่องสปาเกตตี้ผัดขี้เมา ครูแพมก็ต้องไปศึกษาว่า มาถึงขั้นตอนที่3ครูแพมก็ต้องไปศึกษาข้อมูลว่า สปาเกตตี้ผัดขี้เมาเนี่ยมีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีกระทะ มีตะหลิว มีใบ มี เครื่องปรุงอะไรบ้าง พอศึกษาข้อมูลเสร็จแล้วก็มาจัดระเบียบข้อมูลเรียบเรียง ก็คืออย่างเช่นเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม กระทะ ตะหลิว เตาแก๊ส เครื่องปรุง รสดี ผงชูรส ใบโหระพา พริก เนื้อสัตว์ เนื้ออาหารทะเลพอเราได้ข้อมูลเราก็มาเรียบเรียง เสร็จแล้วเราก็มาออกแบบให้สวยงาม อย่างที่ครูแพมให้เด็กๆได้ออกแบบไปครั้งที่แล้วใช่ไหม ออกแบบแล้วพอออกแบบเสร็จเราก็ลงมือทำในคอมได้เลย โดยก่อนที่เราจะลงมือทำในคอมเด็กๆจะต้องร่างออกมาเป็นโครงร่างในกระดาษก่อน เหมือน storyboard เสร็จแล้วพอเราร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยมา ทำลงคอมแล้วก็ตรวจสอบถ้าโอเคก็คือใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่โอเคนะคะ ก็ เป็นไงลูก ก็เราก็กลับมาแก้ไขและปรับปรุงใหม่นั่นเอง นี่คือกระบวนการนะคะในการสร้าง นี่คือกระบวนการทุกอย่างในการสร้างนะคะ โดยเด็กๆเห็นไหมว่าเขาก็จะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังอีกทีว่าทำความเข้าใจคือรู้จุดประสงค์รู้เป้าหมายชนิดของสื่อที่ต้องการเผยแพร่ บางคนก็เผยแพร่ผ่านโบรชัวร์เผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เผยแพร่ผ่านซอฟต์แวร์ ใบหนังสือ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะเด็กๆ ซึ่งครูแพมได้ให้เด็กๆทำไปแล้วในครั้งที่แล้วใช่ไหม โดยให้เด็กๆเนี่ยทำเป็น mind mapping ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆกำหนดเรื่องมาใช่ไหมกำหนดเรื่องเสร็จแล้ว แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนหัวข้อ ให้เขียนหัวข้อเสร็จแล้ว เขียนหัวข้อกำหนดเรื่องเสร็จแล้ว ก็มาทำเป็น mind mapping ว่าเรื่องที่เด็กๆทำเนี่ย ต้องทำอย่างไร อย่างที่ครูแพมบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเป็นเรื่องการทำอาหารก็ต้องมีอุปกรณ์ มีเครื่องปรุง มีวิธีทำ ถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปมีอะไรบ้าง เด็กๆก็ค่อยมาจัดระเบียบให้มันสวยงาม พอทำเป็น mind mapping เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาจัดระเบียบเป็นอะไรลูก เป็นอินโฟกราฟิกที่เราดูไปในครั้งที่แล้ว ซึ่งครูแพมให้เด็กๆดูตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยได้ลองทำ mind mapping เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาออกแบบให้สวยงามใน ของชั่วโมงนี้ในคาบนี้นะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะ เรามาดูกันเลย โอเค ทีนี้เมื่อกี้ครูแพมก็ได้ทบทวนไปแล้วใช่ไหม เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนไป และทีนี้นะคะครูแพมมีวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูแล้วนำไปทำตามนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนในเรื่องของการออกแบบนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจเราก็จะทำได้นะคะ ดังนั้นตั้งใจดูนะคะ อย่าง ต้องตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่ดูนะคะ ไม่ตั้งใจเราจะทำไม่ได้นะคะทีนี้เด็กๆไปดูวิดีโอก่อนเลยค่ะ
การสอนออนไลน์หลักสูตรคอมพิวเตอร์และวิทยาการคำนวณ โดยไทยคิดคอม
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการสร้างอินโฟกราฟิกกันไปแล้ว ซึ่งเราได้กำหนดหัวเรื่อง ศึกษาข้อมูล รวบรวมข้อมูลที่เราต้องการทำอินโฟกราฟิก แล้วนักเรียนคิดว่าเราสามารถลงมือทำอินโฟกราฟิกได้เลยไหมคะ เรายังไม่สามารถสร้างเป็นอินโฟกราฟิกได้นะคะ เนื่องจากอินโฟกราฟิกมีหลากหลายรูปแบบ เราควรนำเสนอให้เหมาะสมกับข้อมูลนั้น และออกแบบคร่าวๆไว้ในกระดาษก่อนค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้รูปแบบของอินโฟกราฟิก และเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับข้อมูลที่ได้รวบรวมมาค่ะ เนื้อหาจะอยู่ในหนังสือเรียน เรื่องการออกแบบอินโฟกราฟิก หน้าที่ 24 ค่ะ รูปแบบของอินโฟกราฟิกหน้าที่ 24 จะมีทั้งหมด 9 รูปแบบค่ะ เรามาทำความรู้จักกับแต่ละรูปแบบกันนะคะ แบบที่ 1 บทความ เหมาะกับการแปลงบทความหรืองานเขียนให้เป็นภาพ แบบที่ 2 รายการ เหมาะกับการเล่าเรื่องที่มีหัวข้อหลัก หัวข้อเดียว แต่มีหลายหัวข้อย่อย แบบที่ 3 เปรียบเทียบ เหมาะกับการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่าง แบบที่ 4 โครงสร้าง เหมาะกับการแสดงให้เห็นส่วนประกอบของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แบบที่ 5 ไทม์ไลน์ เหมาะกับการเล่าประวัติการเดินทาง แบบที่ 6 ผังงาน เหมาะกับการนำเสนอคำถามที่มีคำตอบชัดเจน แบบที่ 7 แผนงาน เหมาะกับการเล่ากระบวนการหรือขั้นตอนการทำงานบางอย่าง แบบที่ 8 วิธีการหรือขั้นตอน เหมาะกับการแสดงให้เห็นถึงวิธีการทำบางอย่างที่สามารถอ่านและนำไปใช้ได้ แบบที่ 9 ตัวเลขและสถิติ เหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่มีตัวเลขมากๆ ให้มีความน่าสนใจ หลังจากที่ได้รู้จักอินโฟกราฟิกรูปแบบต่างๆกันไปแล้ว นักเรียนคิดว่าข้อมูลของนักเรียนที่ได้จัดโครงสร้างไว้ในกิจกรรมที่ 1 หน้าที่ 23 นั้น ควรนำมานำเสนอเป็นอินโฟกราฟิกในรูปแบบใดดีคะ นักเรียนแต่ละคนอาจจะมีวิธีการเลือกรูปแบบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่นักเรียนรวบรวมได้ แต่คุณครูแนะนำว่ารูปแบบอินโฟกราฟิกที่เหมาะสม ควรจะเป็นแบบบทความ ไทม์ไลน์ แผนงาน และวิธีการหรือขั้นตอนค่ะ ต่อไปเรามาศึกษาเรื่องการออกแบบอินโฟกราฟิกจากหนังสือเรียนหน้าที่ 25 กันค่ะ การออกแบบอินโฟกราฟิกคือการนำข้อมูล ตัวอักษรและตัวเลขที่เข้าใจยาก มาเรียบเรียงและนำเสนอในรูปแบบกราฟิกให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีหลักการในการออกแบบดังนี้ค่ะ เริ่มจากการพิจารณาการเล่าเรื่องหรือรูปแบบการนำเสนอ เพื่อเลือกรูปแบบที่เหมาะสม จากนั้นออกแบบในกระดาษโดยวาดภาพร่างคร่าวๆ และใช้โปรแกรมประยุกต์ในการสร้างอินโฟกราฟิกตามที่ได้ออกแบบไว้ หลังจากที่เรารู้จักกับรูปแบบของอินโฟกราฟิกและหลักการในการออกแบบอินโฟกราฟิกกันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมที่ 2 ในหนังสือหน้าที่ 26 กันค่ะ ให้นักเรียนนำโครงสร้างข้อมูลที่ออกแบบไว้ มาร่างแบบอินโฟกราฟิกแบบคร่าวๆ โดยเลือกรูปแบบการเล่าเรื่อง หรือรูปแบบการนำเสนอ จากหนังสือเรียนหน้าที่ 24 มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเรื่องที่ต้องการนำเสนอ การลงมือร่างแบบ โดยจะต้องคำนึงถึงส่วนประกอบที่สำคัญของข้อมูลในอินโฟกราฟิก นั่นคือ หัวเรื่อง เครดิตผู้จัดทำ เนื้อหาและภาพประกอบ เริ่มจากใส่ชื่อเรื่องอินโฟกราฟิกที่สร้าง โดยนำมาจากกิจกรรมที่ 1 หน้าที่ 23 จากนั้นใส่หัวข้อย่อยที่ได้ออกแบบไว้ ลงมือร่างแบบและวาดภาพประกอบ ในวันนี้เราได้เรียนรู้รูปแบบของอินโฟกราฟิกแบบต่างๆกันไปแล้ว ซึ่งแต่ละรูปแบบก็จะเหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่แตกต่างกันไป หากคุณครูต้องการสร้างอินโฟกราฟิก เรื่องขั้นตอนการล้างมือ ควรเลือกนำเสนอรูปแบบใดดีคะ ควรเลือกแบบแผนงาน เพราะเหมาะกับการเล่ากระบวนการ หรือขั้นตอนการทำงานนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และในคาบต่อไปเราจะนำร่างแบบอินโฟกราฟิกที่ได้ในวันนี้ ไปออกแบบด้วยโปรแกรมประยุกต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อกี้เราได้ดูเกี่ยวกับการออกแบบไปแล้วใช่ไหมซึ่งการออกแบบเนี่ยก็จะมีนะคะ หลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นบทความรายการการเปรียบเทียบโครงสร้างไทม์ไลน์ผังงานแผนงานวิธีการขั้นตอนหรือแม้กระทั่งตัวเลขสถิติ ซึ่งเรานะคะจะต้องออกแบบนะคะอย่างที่ครูแพมบอกไปเมื่อกี้ว่าเราจะนำข้อมูลในฝั่งนี้นะคะที่เด็กๆออกแบบเมื่อครั้งที่แล้วนะคะซึ่งเราออกแบบ กันแล้วใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆออกแบบเสร็จใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ หารูปมาประกอบซึ่งการสร้างอินโฟกราฟิกที่ดีจะต้องมีรูปภาพ ข้อความ ซึ่งข้อความจะต้องสั้นกระชับได้ใจความ ถ้าเกิดเป็นเนื้อหาข้อมูลพวกสุขภาพ เด็กๆก็ต้องมีการจับใจความที่ละเอียด การค้นหาข้อมูล ถ้าเป็นข้อมูลทางสุขภาพจะต้องไม่เกิน 5 ปี ถ้าเป็นด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมจะต้องไม่เกิน 1 ปีนะคะ เวลาค้นหาข้อมูลจะต้องค้นหาอย่างต่ำนะคะ ไม่ต่ำกว่า 3 เว็บไซต์ ก็คือต้องมากกว่า 3 เว็บไซต์ขึ้นไป เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลว่าข้อมูลนั้นถูกหรือไม่ ตรงกันไหม แต่ละเพจ แต่ละเว็บตรงกันไหม ถ้าตรงกันเราสามารถเชื่อถือข้อมูลได้ และอย่างเด็กๆอย่าลืมนะคะ Domain Name ก็สำคัญนะคะ Domain Name ที่น่าเชื่อถือมีอะไรบ้าง ครูแพมอธิบายไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ถ้าเกิดเว็บไซต์ทางการศึกษาก็จะเป็น ac.th ถ้าเกิดเป็นเว็บไซต์พวกด้านสุขภาพนะคะ หน่วยงานของรัฐบาลก็จะเป็น .go.th หน่วยงานที่ให้ความรู้โดยไม่หวังผลตอบแทนก็จะเป็น org นะคะ .org มีเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆสามารถไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้อย่างที่คุณแพมบอกไปว่าเราจะมีกิจกรรมที่2นะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยนำกิจกรรมที่1เอามาออกแบบนะคะ ในกิจกรรมที่2โดยจะต้องมีรูปภาพประกอบ มีข้อความประกอบนะคะ ให้สวยงามนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถศึกษาพวกอินโฟกราฟิกจากอินเทอร์เน็ตหรือว่า YouTube ได้ด้วยนะคะ ก็เมื่อเด็กๆเข้าไปเด็กๆก็จะเห็นว่าอินโฟกราฟิกเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย รูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆกับโบชัวใบความรู้ต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถนำมาปรับปรุงประยุกต์ใช้ได้นะคะ รูปแบบของเขาก็จะมีหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นเด็กๆสามารถเริ่มทำได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งคุณครูได้เลย คุณครูจะได้เช็คความถูกต้อง ถ้าถูกต้องเราจะได้มาลงสีออกแบบกัน แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะได้กลับไปแก้ไขใหม่นะคะ โดยที่เด็กๆจะต้องเขียน mind mapping แผนผังให้เสร็จก่อน เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วค่อยหารูปมาใส่นะคะ โดยเด็กๆสามารถเซิร์ชหาจากอินเทอร์เน็ต YouTube ได้ แล้วนำมาเขียนลงนะคะ แล้วนำมาทำลงได้นะคะ ซึ่งครูแพมเคยบอกแล้วว่า ส่วนประกอบของอินโฟกราฟิกมีอะไรบ้าง อย่างแรกจะต้องมีหัวข้อ หัวเรื่องนะคะ หัวเรื่องที่มาก็คือเว็บไซต์นั่นเองจะอยู่ด้านบนของ จะขึ้นต้นด้วย the World Wide Web จะอยู่ด้านบนของเว็บไซต์ทุกครั้งนะคะ เราต้องอ้างอิงด้วยว่าเรามาจากเว็บไซต์ไหนที่มา ไปหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์อะไรดึงเว็บไซต์เข้ามาด้วย สัญลักษณ์ เช่นครูแพมหาเรื่องโควิดครูแพมก็เขียนเรื่องว่าอาการเมื่อติดโควิด เว็บไซต์เว็บไซต์ของหน่วยรัฐบาลเว็บไซต์กรมสาธารณสุขครูแพมก็เขียนไป .go.th ก็ใส่สัญลักษณ์คือโลโก้ของกระทรวงสาธารณสุขเสร็จแล้ว เนื้อเรื่องอาการติดโควิดเป็นอย่างไร ไอจามน้ำมูกไหลไม่ได้กินเจ็บคอ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะนี่คืออาการเสร็จแล้วครูแพมก็หารูป ไอ รูปเจ็บคอ รูปปวดเมื่อยตามกล้ามตัวตามร่างกายมาใส่เป็นองค์ประกอบแล้วก็อธิบายด้านล่างรูปให้เข้าใจ เสร็จแล้วเราจะต้องให้เครดิตเขาด้วยเหมือนกัน ก็คือเราเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ไหน ก็อย่างเช่น เว็บไซต์กรมสาธารณสุขเด็กๆก็เอาโลโก้กรมสาธารณสุขมาใส่เพื่อให้เครดิตเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเราไปยืมข้อมูลเขามานั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยง่ายมากๆ เห็นไหม นี่พอเด็กๆดูในตัวอย่างเห็นใช่ไหมคะพอเราเขียน mind mapping ออกมาเสร็จแล้ว เราก็มาออกแบบเป็นอินโฟกราฟิกของเราสวยๆ สิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ก็วาดรูปใส่โครงร่างเห็นไหมอย่างที่คุณแพมบอกมีรูปภาพ มีข้อความ มีหัวเรื่อง มีอ้างอิงแหล่งที่มา ถ้าเกิดเราคิดเองก็ไม่จำเป็นต้องมีแหล่งที่มาหรือว่า โลโก้อะไรนะคะ ก็คือประมาณนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งคุณครูแพมด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งครูแพมได้เลยครูแพมจะได้ตรวจดูความเรียบร้อยและความถูกต้อง ถ้าถูกต้องนะคะ เราก็จะเริ่มลงมือระบายสีตรวจสอบความถูกต้อง แต่ถ้ายังไม่ถูกต้องครูแพมจะได้ให้เด็กๆแก้ไขปรับปรุงทำใหม่นะคะ ทีนี้คาบนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนในเรื่องของการออกแบบอินโฟกราฟิก ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของอินโฟกราฟิก อินโฟกราฟิกคืออะไร มีหน้าตาเป็นอย่างไร เด็กๆก็เริ่มเข้าใจแล้วสำหรับครั้งนี้ครูแพมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อะไรคะ ในคาบหน้านะคะ เจอโอกาสใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันเด็กๆต้องดูแลตัวเอง กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือเป็นประจำใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะสำหรับวันนี้ครูแพมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืม ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าพร้อมมาเรียนก็มาเจอกันที่โรงเรียนได้เลยนะคะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV, JSV on a colorful day.